รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องที่รักและชื่นชอบนักเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำบันทึกหมากของ AI มาฝากกันเช่นเคยหมากขาวเป็น AI ครับหมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เอาครับไปดูแต้มบุกของ AI ในกระดานนี้พร้อมกันครับ AI เปิดด้วยเม็ดครับ ผู้เล่น PlayOK เปิดด้วยโคนขึ้นมา เดี๋ยวมาดูแต้มในกระดานนี้กัน เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK กันทุกคนจังหวะนี้ AI เดินขุน ยังไงครับขุน เดี๋ยวมาดูกันจะไปแอบไหนครับเนี่ย จังหวะนี้ขึ้นมา ดูว่าจะเป็น ม้าเทียมหรือม้าซ้าย จังหวะแรกก็ขึ้นมาครับ สถานการณ์ยังสงบดี โอ้โหเริ่มไม่สงบแล้วครับผม AI เปิดศึก ซัดก่อนเลย เข้ารูปม้าเทียม AI ทิมเบี้ยสกัดไปก่อนจุดนี้ คงต้องแก้ไขครับ ทิมสูงเลยจังหวะนี้โอ้โหทิมมาให้กินแบบนี้ทำไงดี AI บอกกินเลยครับชอบมีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูแผนของผู้เล่น PlayOK กันว่าจะ ตียังไงครับตี AI ยังไง AI ขึ้นขุนตำแหน่งนี้ ใช้โคนผูกซะด้วย หน้าขุนของ AI ก็เลยแข็งแรงเลย เปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นโคนผูกเม็ด AI ไม่สนใจผมกินตัดไปก่อน AI มาเพื่อทุบเลยครับ ก็ยังได้เบี้ยคู่แข็งแรง จังหวะนี้ ทิ่มเปิดเลย แลกกันไม่สนครับ ใช้ม้ามังกร มาขย้ำ AI กินตัดเข้าไป หน้าขุนเปิดอีกแล้วสำหรับหมากสีแดง จังหวะนี้ต่อไหมอ้าวต่อครับผมต่อเม็ด ไม่เอาครับ AI จับมา เดินมาตำแหน่งนี้อาจจะมีจุดอ่อนครับสำหรับปีกขวาของผู้เล่น PlayOK ไม่กลัวครับ เสริมโคน ก็ตั้งการ์ดเต็มที่ครับสำหรับหมากสีแดงดูครับเนี่ยโอ้โหแข็งแรงเดียวทีเดียว AI จะเจาะยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้ AI เล็งไว้แล้วครับผมเบี้ย อ่ะ เล็งเลยครับ ไม่กลัวครับผมกระแทกดันขึ้นมา AI จังหวะนี้ ขอฟรีครับผมโอ้โห แต่นี้ครับผมโดนก็ให้แล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK ลุกไปทีหนึ่ง มาอย่างไงครับเนี่ยม้าตัวนี้ม้ามืดจริงๆ น่าศึกษามากเลยสำหรับโครงสร้างในการผูกหมากของ AI ครับทุกคน จังหวะนี้ครับ เพื่อไม่ให้กลายเป็นจุดเปราะครับ ทิ่มไปอีก โอ้ย เข้ามุมเลยม้าแดง โดนบีบจนเข้ามุมเลยครับ มา AI มาดวลกันจังหวะนี้จะกลับไม่กลับ กลับครับผม แต่กลับมาตำแหน่งนี้ซะด้วย อาจจะเตรียมเสิร์ฟโคนนู่นนี่นั่นไปอีกครับ AI ได้หลายรูปแบบครับ ถ้ายาก AI เยอะจริงๆอ่ะจังหวะนี้โจมตีจุดอ่อนไปก่อน อ่ะพยายามเปิดหน้าขุน หมากของสีแดงไม่ค่อยสอดรับกันเท่าไหร่ครับ ทิ่มสูงจังหวะนี้โอ้โห เป็นการสร้างทางโคนหรือเปล่าครับเนี่ย น่ามาดูกัน ไปแล้วครับผม กระแทกโคนขึ้นไป ใช้โคนผูก เสริมเรือโอ้โหทีนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงทีเดียวครับสำหรับปัญหาชีวิตของหมากสีแดง เจอมรสุมชุดใหญ่แน่ๆครับผม น่าศึกษาจริงๆ เตรียมตัวปลดอาวุธออกซะจังหวะนี้ โอ้โห หลบ ดูครับเนี่ยเดินโคนมาแลกเม็ด เป็นเราจะแลกไหมช็อตนี้ ก็ต้องกินครับผมแม่ตัวใหญ่กับตัวเล็กครับอ้าวกินเข้าไป จังหวะนี้ AI เล็งแต้มนี้ครับผม กิน ค่อนข้างที่จะรั่วครับสำหรับ เกมตั้งรับของหมากสี แดง ช็อตนี้ไล่ครับ ดูเนี่ย ไม่กลัวเลย ลุก จับโคน จับม้า โอ้โหแต้มนี้ต้องบอกว่าโครงสร้างมีปัญหาครับ มีปัญหาระดับโครงสร้างจริงๆสำหรับหมากสีแดง กินครับผม หลุดหมดเลยครับหลุดทุกจุดทั้งปีกซ้ายปีกขวา การเข้าตีนี่รุนแรงมากครับจังหวะนี้จะเลือกเก็บอะไรไว้เก็บม้าไว้ครับผม แลกกันไหมผู้เล่น PlayOK โคนแลกเรือ ไม่แลกครับ หนีได้ครับผมแม่เรือไอ้นี่ ซิ่งหนีครับผมลุกไปทีหนึ่ง น่าจะต้องมอบตัวสำหรับขุนแดง เรือสองลำ จังหวะนี้ ฟาดลุก ยื้อสุดชีวิตครับนับถือจิตใจผู้เล่น PlayOK จริงๆดูครับเนี่ย โอ้โหทุกจุดจริงๆโดนตีแบบว่า ขาดสะบั้นเลยครับจังหวะนี้ ไม่หลบม้าด้วยครับผมแต่ว่าเดิน ม้ามาตำแหน่งนี้ป้องกันไปก่อนครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะโดน AI ลุกจนได้ AI ก็ฟาดครับผม ลุกไปทีหนึ่ง จังหวะนี้ก็ต้องมอบตัวอยู่ดีครับสำหรับผู้เล่น PlayOK นะครับผมโอ้โห ถ้า หนีมานี่ก็มาโดนหนีมานี่ก็เรือโดนนะครับผมมอบตัวดีกว่าช็อตนี้ ก็ถือว่าสนุกและก็น่าศึกษาอย่างกระดานนะครับก็ศึกษาทั้งข้อดีของโครงสร้างแล้วก็จุดเปราะของโครงสร้างใน EP นี้นะครับทุกคน ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับและกลับมาศึกษาแต้มบุกของ AI กันได้ใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ